สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวคอซีรีส์ Netflix ด้วยแล้วกันนะครับ และนี่คือคุยความรู้สึกหลังดู 16 ตอนกับ The King Eternal Monarch จอมราชันบัลลังก์อมตะ ก็จบตั้งแต่วันศุกร์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับซีรีส์เกาหลีตัวท็อปของ Netflix ในเวลานี้นะฮะ บ้านเราเนี่ยกระแสค่อนข้างแรงพอสมควรเลยนะ สังเกตจากอันดับคนดูเยอะที่สุดใน Netflix ในรอบ 2 เดือนที่ผ่านมาเอาดิซีรีส์เรื่องนี้ไม่เคยตกจากบัลลังก์ top 3 เลยนะ หล่นลงมามากสุดก็น่าจะอันดับ 2-3 แค่นั้นเอง พอตอนใหม่มาทุกอาทิตย์ก็กลับไปนั่งแท่นอันดับ 1 ตลอด เรียกได้ว่าติดกระแสลมบนจริงๆครับ ก็จริงๆแล้วเนี่ยผมเคยทำรีวิวหลังดู 2 ตอนแรกไปแล้วนะครับว่ารู้สึกยังไงนะ ตอนมาอาทิตย์แรกเลยนะฮะ ก็สัญญาไว้ว่าหลังจากจบ 16 ตอนเนี่ยจะมาคุยอีกทีนะครับว่ารู้สึกยังไงนะครับ มา อยากเมาส์มอยมานานแล้ว ไม่ต้องพูดร่ำทำเพลงนะครับ เอาความรู้สึกหลังจากที่ได้ดูส่วนตัวนะครับ 16 ตอนผมก่อนเลย ภาพรวมนะฮะยังไม่คุยถึงองค์รวมนะครับว่าเป็นยังไงชอบหรือไม่ ผม ไม่ชอบเลยครับ <laughs> เรียกได้ว่าไม่ชอบอย่างแรงด้วยนะครับ คือที่ดูจบได้เนี่ยเพราะว่าอยากจะรู้นะครับว่าแม่งจะจบยังไงนะครับ ก็อยากจะมารีวิวหลังดูด้วยนี่แหละครับ แล้วก็มาพูดคุยกันตามภาษาผมนะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆผมเนี่ยเทไปหลายคนเลยนะ ซีรีส์เรื่องนี้ดูไม่จบนะฮะ ทนดูกันไม่ไหวอ่ะ มีใครเป็นแบบนั้นบ้างไหมก็น่าแปลกนะอย่างอีเทวอนเนี่ยแม้สุดท้ายผมจะไม่ชอบตัวซีรีส์แต่ก็ยังมีช่วงแรกๆนะที่ผมชอบมากๆจนไปถึงกลางเรื่องอะไรแบบเนี้ยไม่ชอบบทแค่ช่วงโค้งสุดท้ายกับนางเอกที่แบบ ไม่ถูกใจแค่นั้นเองนะฮะแต่กับ The King Eternal Monarch เนี่ยบอกตรงๆนะข้อดีที่สุดนอกจากพระเอกลีมินโฮอีมินโฮก็แล้วแต่คนเรียกที่หล่อลากไส้แล้วก็การแสดงของเขาเนี่ยมาในมาดองค์ชายแนวนิ่งหน้าตายทำให้พอจะดูได้หน่อยอะไรแบบนี้นะครับ โชว์ศักยภาพในการแสดงของเขาบทแหวกจากเรื่องอื่นๆผมว่าอย่างอื่นเนี่ยแทบจะไม่มีอะไรที่ดูแล้วรู้สึกว่าชอบได้เลยนะจริงๆนะเฮ้ยคือตอนแรกเนี่ยรีวิวไป2ตอนเนี่ยผมยังคิดว่าเอาหน้ามันเพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวเล่นๆไปเนี่ยมันก็คงจะสนุกแน่เดี๋ยวก็คงจะมีอะไรพีคแน่เห็นมีคนบอกว่าผู้กำกับคนนี้ทำซีรีส์เรื่องอื่นเนี่ยชอบเอื่อยชอบอืดในช่วงแรกแล้วก็จะมาสนุกเข้มข้นในช่วงครึ่งหลังซึ่งอีกตั้ง14ตอนอะไรแบบนี้มันก็คงจะเป็นแบบนั้นอย่างที่เขาบอกกันแต่หลังจากนั้นสิครับก็ยังไม่ได้รู้สึกชื่นชอบหรือว่า มีอารมณ์ร่วมกับตัวเรื่องได้เลยนะฮะ หลังจากตอน3 4 5 6 7ไปเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับอารมณ์เดิมๆเลยอะ่ะ ปกติผมเป็นคนชอบหนังเกาหลีซีรีส์เกาหลีง่ายมากนะต้องบอกแบบนี้นะถ้าใครติดตามผมมานานจะเห็นผมอวยซีรีส์หรือว่าหนังเยอะมากนะ แต่กับเรื่องนี้นี่แปลกนะผมไม่ชอบเลยไม่มี moment ที่ผมรู้สึกว่าดูไปแล้วมีความสุขเลยอะ่ะมีแต่ความน่าเบื่อชวนง่วงเหงาหาวนอนนะฮะนี่บอกเลยนะครับว่าผมดูซีรีส์ของอีมินโฮบ่อยๆนะไม่เคยมีเรื่องไหนไม่ชอบเลยนะฮะอาจจะไม่ได้ทุกเรื่องนะครับลองยกง่ายๆอย่าง F4 Boys Over Flowers เนี่ย City Hunter Yes The Legend of the Blue Sea อะไรอย่างเงี้ยมันคือดีทุกเรื่องนะแต่กับเรื่องนี้ไม่ชอบจริงๆครับอ่ะก็ฟังถึงตรงนี้ถ้าใครรู้สึกไม่ดีแล้วก็ชอบซีรีส์มากๆเนี่ยก็ต้องขออภัยนะครับผมจะอธิบายลึกกว่านั้นว่าทำไมผมไม่ชอบนะถ้าไม่อยากฟังแล้วโหหงุดหงิดว่ะมึงอะไรของมึงเนี่ยก็ปิดได้นะครับอันนี้ผมไม่ว่ากันนะนี่เป็นความรู้สึกของผมล้วนๆครับมาทำไมผมถึงไม่ชอบนะฮะเดี๋ยวพูดให้ฟังอาจจะมีข้อมูลตกหล่นไปบ้างนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยเพราะผมก็อาจจะดูไม่ละเอียดหรือว่าไม่ได้ศึกษาให้ลึกซึ้งนะเพราะว่าผมไม่ได้อินอะไรขนาดนั้นผมก็ดูเผินๆนะหนึ่งเลยครับที่ผมไม่ชอบในซีรีส์เรื่องนี้นะแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าดูจบไปเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยดีกับซีรีส์เรื่องนี้สักเท่าไหร่ก็คือบทเรื่องการเดินเรื่องนี่แหละครับสำหรับผมเนี่ยส่วนตัวผมว่าบทซีรีส์เรื่องนี้วางเรื่องเดินเรื่องได้ไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับจากความรู้สึกส่วนตัวผมนะต้องบอกว่า The King Eternal Monarch เนี่ยจริงๆแล้วมีพล็อตที่โคตรจะน่าสนใจเลยนะครับปมประเด็นเรื่องประตูมิติโลกคู่ขนานรวมไปถึงการชิงบัลลังก์ ลุงหลาน และก็การแย่งชิงไอเทมขุยเจ้าปัญหาในการครองสิทธิ์ในการเข้ามิติอะไรประมาณนี้ซึ่งน่าจะเป็นอะไรที่เข้มข้นนะแล้วเปิดเรื่องมาเนี่ยก็เกริ่นปมวางประเด็นในส่วนนี้ได้อย่างน่าสนใจเลยนะครับ ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะต้องมีอะไรใน ตอนต่อๆไปแน่เลยจะต้องเข้มข้นอย่างแน่นอนแน่เลยแต่ไม่เลยครับหลังจากนั้นเนี่ยบทเรื่องกลับไปโฟกัสฉากกันหนุงกันหนิงของพระนางซะส่วนใหญ่นะครับฉากโรแมนติกฉาก romance ซึ่งผมเนี่ยไม่ได้บอกว่ามันไม่ดีนะครับไอการมีส่วนเนี้ยมันต้องมีอยู่แล้วเพราะนี่เป็นหนังรักแรกๆเนี่ยมันก็ฟินอยู่หรอกแต่พอดูไปตอน2ตอน3ตอน4ตอน5มันก็ยังอยู่ที่เดิมอะครับเฮ้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันจะเยอะไปไหนวะเนี่ยกว่าพระเอกจะทำอะไรกว่าจะพานางเอกไปอีกมิติหนึ่งกว่าจะไปนั่นกว่าจะไปนี่ทำความรู้จักกันนานเกินไปครับเลยรู้สึกว่ามันเอียนไปหน่อยอ่ะยืดเยื้อแล้วก็อืดอ่ะยังไม่เข้าเรื่องเลยนะฮะ 5-6 ตอนแล้วผู้กำกับเนี่ยก็คงตั้งใจให้คนดูเนี่ยสายฟินได้ฟินกันเต็มที่ก่อนที่จะเข้าเรื่องหลักกันนะซึ่งผมมองว่ามันเยอะไปครับถ้าจำไม่ผิดนะตัวเรื่องทิ้งให้เราอยากรู้ตั้งแต่ EP แรกเลยนะครับว่าสรุปแล้วลุงของพระเอกเนี่ยไอตัวโกงตัวเนี้ยมีเป้าหมายอะไรจะทำอะไรทำไมต้องกบฏวางแผนเพื่ออะไรกันแน่ทำไมเอาคนจากโลกของตนเองไปอยู่อีกโลกนึงไปฝากอีกมิตินึงเขามีเป้าหมายอะไรคือทิ้งไว้ให้เราอยากรู้แล้วก็จากไปครับกว่าหนังจะมาเกริ่นเข้าปมของตะลุงเนี่ยน่าจะเลยประมาณ 7 8 9 ไปแล้วนะฮะเกือบ10 ตอนแล้วอะโหยเล่นอย่างช้าเลยประเด็นเนี้ยแถมพอถึงเวลาเดือดจริงๆเนี่ยก็ไม่ได้เดือดหรือว่าเข้มข้นอะไรสมกับที่ปูมายาวขนาดนี้นะแทบไม่ได้มีจุดพีค หรืออะไรที่ทำให้สนุกเลยอ่ะจึงทำให้รู้สึกว่ามันแบ่ง part ความรักกับพล็อตเรื่องหลักได้ไม่ค่อยลงตัวซะเลยครับจะบอกว่าเป็นซีรีส์แนวหนังรักจ๋าเลยก็ว่าได้นะครึ่งเรื่องแรกเนี่ยขาย romance เลยใครฟินรู้สึกดีเนี่ยก็จะลื่นไหลในส่วนของนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเขาขายตรงนี้นะแต่ถ้าใครรู้สึกว่าหงุดหงิดกับตัวบทแล้วก็ จะกลายเป็นแบบว่าไม่ค่อยดีไปเลยแหละครับซึ่งน่าเสียดายนะถ้าเดินเรื่องควบคู่ไปได้หยอดปมของลุงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะสนุกตั้งแต่แรกยันจบได้นะแต่กว่าจะเล่นประเด็นนี้แม่งมันเล่นช้าไปอ่ะเสียดายนะครับแต่ลุงแกเนี่ยเขาแสดงดีมากด้วยนะอีริมเนี่ยช่วงท้ายพอมาดูแผนการอะไรของลุงก็ไม่ค่อยชัดเจนนะครับดูเหมือนจะวางแผนอะไรลึกล้ำอ่ะแต่พอจริงๆแล้วก็เหมือนไม่ค่อยมีแผนอะไร2นี่เป็นเอฟเฟกต์ผลกระทบของข้อแรกอย่างชัดเจนนะฮะกับการที่ตัวเรื่องไปเน้นฉากกุ๊กกิ๊กของพระนางนะฮะซึ่งตรงเนี้ยทำให้เวลาเล่าเรื่องที่น่าสนใจจริงๆอย่างปมเรื่องโลกคู่ขนานแล้วก็สิ่งต่างๆที่ชวนให้เข้มข้นเนี่ยน้อยลงไปด้วยครับซึ่งมันน่าเจ็บใจครับตรงนี้แม่งมีเวลาตั้ง16ตอนตอนละต้องชั่วโมงนึงมีเวลาอธิบายมีเวลาให้เล่าแต่ซีรีส์กลับเพิกเฉยตรงนี้ต่อคนดูนะเวลาเข้าปมเนี่ยเวลาเฉลยปมให้คนดูเนี่ยเหมือนเขาเล่าสั้นๆเหมือนเขาอธิบายข้อมูลห้วนๆแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นการวิเคราะห์จากตัวละครเดียวอย่างพระเอกซะส่วนใหญ่เลยนะครับสำหรับปมเรื่องเนี่ยเหมือนคิดในใจอะไรอย่างเงี้ยทำให้คนดูเนี่ยตามไม่ทันแล้วก็มึนสิครับตีความยากมากครับเรื่องนี้เชื่อเลยว่า80%เนี่ยดูซีรีส์เรื่องนี้ต้องงงครับมึน error กันอย่างแน่นอนครับจู่ๆก็มาแบบให้พูดนะตอนที่14มั้งที่แบบว่าเฉลยเปี้ยง15ปังซึ่งมันใกล้จะจบแล้วอะเวลาตั้งนานมีเวลาอธิบายให้คนดูเข้าใจแต่เขาไม่ทำเขามาเฉลยปังปังปังแล้วก็จบเลยอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าเหมือนทิ้งให้คนดูเนี่ยต้องไล่เลียงกันเองอะ ด้วยความที่มันเป็นซีรีส์อาทิตย์ต่ออาทิตย์ด้วยไม่ได้ดูต่อเนื่องรวดเดียว16ตอนมันก็เลยแบบปฏิบัติต่อยากนะยังไม่พอครับแค่โลกคู่ขนาน2โลกยังไม่พอช่วงท้ายเรื่องเนี่ยซีรีส์มาเฉลยนะครับว่าถ้าขลุ่ยของพระเอกกับลุงที่หักไป2ท่อนมาอยู่ด้วยกันเป็นเราเนี่ยมันสามารถพาไปได้อีกหลายมิติเลยครับหลายโลกเลยไม่ได้มีแค่2โลกนะแถมกำหนดช่วงเวลาที่จะไปได้อีกครับโอ้โหเขียนบทใส่เข้ามายุ่งเหยิงอีกอย่างแรกก็ยังอธิบายไม่ค่อยดีแล้วทำให้รู้สึกว่ามันอีรุงตุงนังเข้าไปอีกแล้วหลายๆซีนเนี่ยคือแบบไม่มีทฤษฎีหรือคำอธิบายมารองรับเรื่องเวลาได้แบบให้คนดูเข้าใจเลยอ่ะคิดตามแล้วมึงปวดหัวแน่นะครับก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วซีรีส์หรือหนังที่เกี่ยวกับเส้นเวลาเนี่ยถ้าไม่มีอะไรที่อธิบายให้เราเข้าใจพอให้เราคิดเองเนี่ยปวดหัวทุกเรื่องนะครับแล้วเรื่องนี้ก็จะประมาณเป็นแบบนั้นน่ะมีช่องโหว่ให้นักวิจารณ์สับแน่นอนครับผมว่านะแต่คนที่แบบว่าพยายามคิดตามแล้วก็พยายามสรุปเรื่องให้เราได้ฟังเนี่ยก็มีนะทั้งพันทิปแล้วก็เพจดังๆต่างๆโหนี่ต้องชื่นชมเลยว่าเก่งนะพวกเนี้ยขอตบมือเลย ขนาดผมดูเนี่ย <laughs> ผมยังรู้สึกว่ากูไม่อยากจะทำเลยสรุปเรื่องนะทั้งที่จริงเนี่ยผมอยากทำมากถ้าผมทำสรุปเรื่องเรื่องนี้ขึ้นมานะต้องมีคนดูผมเยอะแน่แต่คือเหนื่อยแน่คือต้องบอกว่าไอเดียดีนะแต่มันดูมั่วๆเมาๆไปหน่อยเขียนแค่โลกคู่ขนานก็ดีอยู่แล้วมาใส่เรื่องแบบ มีหลายโลกหลายเวลาเนี่ยยุ่งเหยิงไปซึ่งผมขออิงมาสักเหตุการณ์หนึ่งแล้วกันที่แบบรู้สึกว่าโอ้โหแม่งมันมั่วๆนะที่เฮ่ที่สุดก็คือตอนจบนี่แหละร้องฟากเลยนะฮะตรงนี้เชื่อว่าใครชอบความเนี้ยบของบทเนี่ยก็คงจะคิดแบบผมแน่ๆอย่างนี้ก็ได้หรอพูดสั้นๆแล้วกันนะครับว่าตรงที่ถ้าแก้ไขเหตุการณ์อดีตหยุดยั้งแผนชั่วร้ายของอีริมได้สำเร็จนางเอกจะจำเรื่องราวของพระเอกไม่ได้ครับอีกอนเนี่ยนะแต่ปรากฏว่าแทอึนกลับจำพระเอกได้เว้ยเฮ้ยไอเราก็งงว่าทำไมถึงจำได้ใช่ไหมพอพระเอกเดินทางตามหานางเอกตามมิติต่างๆจนมาเจอแทอึนตัวจริงที่ถูกต้องเนี่ยนั่นแหละพระเอกก็ถามนะครับว่าทำไมถึงจำฉันได้อะตรงนี้ผมก็คิดในใจเฮ้ยเฮ้ยซีรีส์จะเฉลยแล้วเว้ยกูก็สงสัยมานานกูข้องใจเฉลยก็ดีนางเอกตอบกลับว่าอะไรรู้ไหมข้ามเรื่องนั้นไปเหอะแล้วก็จับพระเอกกอดจูบเฉยคือไม่ตอบเราครับว่า สรุปแล้วนางเอกจำได้ยังไงครับอะไรวะเนี่ยตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมีเมสเซจหรือว่ามันมีข้อมูลอะไรไหมที่บอกเราไหมแบบเป็นสัญลักษณ์ไหมว่าทำไมนางเอกไม่ลืมปะมีไหมเห็นหลายๆเพจเนี่ยหลายๆคนบ่นกันเยอะมากนะตรงเนี้ยเฮ้ยคนเขียนบทออกมายุ่งเหยิงให้หนำใจตัวเองแต่กลับหาทางลงหาทางอธิบายบ่ได้เลยแม่งข้ามไปดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอตายดิแบบเนี้ยซึ่งถ้าตรงเนี้ยถ้าใครคิดได้ก็บอกนะขออภัยด้วยผมอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าโง่ไปนิดก็ตามนะผมคิดไม่ทันนะผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยนางเอกตอบแบบนั้นก็ เอาจบก็จบอะไรแบบนี้นะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์เลยนะที่ชวนมึนนะครับอย่างเช่นพระเอกกลับไปในอดีตต้องติดอยู่ในอดีตอ่ะแล้วเขาต้องอาศัยอยู่ในอดีตตอนที่นางเอกยังเด็กอ่ะจนโตอะไรแบบเนี้ยแล้วเวลาไทม์ไลน์ก็มาบรรจบกันก็เดินเรื่องต่อจากเหตุการณ์โลกหลักที่นางเอกอยู่แล้วโลกหลักนางเอกก็หายไปเลยซึ่งก็ดูงงๆหลายอย่างว่ะเฮ้ยผมอาจจะเรียบเรียงมาพูดเป็นคำพูดไม่ถูกอะนะมันต้องคิดลึกแบบปวดหัวว่ะงงหลายฉากเว้ย3ครับที่ไม่ชอบในหนังเรื่องนี้นะคงจะเป็นโฆษณานะครับที่เป็นซีรีส์ที่ขายโฆษณาได้น่าเกลียดสุดๆเรื่องนึงที่ผมเคยดูมาเลยแหละครับซีรีส์เกาหลีปกติเนี่ยเขาขายโฆษณาอยู่แล้วแต่เรื่องนี้แม่งชัดมากเลยทั้งชานมชาไข่มุกแบรนด์อะไรไม่รู้เป็นรูปกวางนะฮะโอ้โหตัวละครต้องกินกันทุกตอนไปซื้อที่ร้านกันทุกตอนไก่ทอดงี้ขายแบรนด์กันแบบจะๆคือแบบตั้งใจขายไก่ทอดกันแบบโจ๋งครึ่มเกินอะแล้วต้องไปนั่งกินที่ร้านกันทุกตอนด้วยนะไก่ทอดเนี่ยจะบอกว่าน่ากินไหมน่ากินนะแต่รู้สึกว่าโอ้โห เป็นหนังขายโฆษณาชัดๆเลยอ่ะผมไม่ได้อคตินะถ้าผมชอบผมอวยแน่ผมชมแน่แต่นี่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบอะแล้วก็รู้สึกว่าไม่อินด้วยนะครับแถมงงอีกในช่วง 14-15 นี่โอ้โห แล้วก็เรื่องของนางเอกของเรื่องนะ2ตอนแรกเนี่ยที่ผมเคยบอกว่านางเอกไม่ค่อยสวยแล้วก็ไม่ค่อยโดนนะแต่พอดูๆไปเนี่ยนางก็มีเสน่ห์ของนางจริงๆว่ะซึ่งนางก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนางเป็นนางเอกที่ไม่ได้สวยอะไรมากแต่มีเสน่ห์ในเรื่องของความเป็นนางเอกที่ ลุยๆอ่ะสายลุยอ่ะครับดูไปก็จะแนบเนียนไปเองนะซึ่งผมเคยชอบนางตั้งแต่เรื่องอะไรอ่ะ Cheat in the Trap อะไรอ่ะตอนนี้ก็มีเรื่อง Goblin ใช่ไหมใน Netflix ที่กำลังดังแต่ยังไม่ได้ดูนะครับไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าเห็นเขาบอกว่าดีมากเดี๋ยวจะลองไปดูแล้วก็บทของนางเอกเนี่ยขอบ่นนิดนึงไอ้ห่าตอนแรกเนี่ยไม่ไว้ใจไม่ชอบพระเอกไม่ชอบขี้หน้าพระเอกคือแบบประมาณว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบไม่มีตัวตนอะไรอย่างเงี้ยแกก็แบบเหมือนไม่ชอบอ่ะเป็นใครอะไรยังไงมายุ่งฉันอยู่ได้อะไรเงี้ยพระเอกก็ชอบนางเอกใช่ไหมล่ะแต่ตอนหลังเนี่ยนางเอกพอรู้ว่าพระเอกเป็นองค์ชายนะครับเป็นกษัตริย์ของอีกโลกนึงโอ้โหอ่อนระทวยครับชอบพระเอกเฉยคือเคลิ้มเลยอ่ะแล้วก็กลายเป็นแบบโอ้โหหลง อะไรเนี่ย <laughs> จริงๆข้อดีก็มีมากมายนะครับซีรีส์เรื่องนี้แต่โดนกลบไปหมดเลยอย่าง production เสื้อผ้าหน้าผมโอ้โหพระเอกใส่ของแบรนด์เนมเยอะมากจนมันข่าวดังเลยเอฟเฟกต์ CG อะไรอย่างงี้ก็ทำได้ดีเพลงประกอบก็เพราะทุกเพลงนะครับเรื่องนี้นักแสดงอย่างอูฮโดวานที่แสดง2 character เป็นบอดี้การ์ดขรึมกับสายสืบติ๋มอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแสดงดีมากนายกครูที่แบบสวยมากนะฮะแต่ตอนท้ายแม่งโดนทิ้งขว้างบทไปเฉยๆคิดว่าจะมีส่วนสำคัญอะไรรุ่นพี่ตำรวจหน้านิ่งก็แสดงได้ดีนะครับเป็นคนแบบเงียบๆอะไรเงี้ยแกเก็บความในใจที่ชอบนางเอกไว้มาบอกนางเอกตอนจะจบโอ้โหช้าเหลือเกินนักแสดงดีนะสรุปเลยนะฮะผมว่าเป็นซีรีส์ที่ใช้เวลา16ตอนได้เปลืองไปนิดนึงคือเดินเรื่องไม่ดีจริงๆอะครับผมว่าผู้หญิงน่าจะชอบอะซีรีส์แนวเนี้ยที่แบบเขาขายความจิ้นขายความโรแมนต์นะแต่ถ้าเอาเนื้อเรื่องแล้วก็โอ้โหเสียดายครับน่าจะเข้มข้นได้กว่านี้แล้วก็น่าจะอธิบายเรื่องมิติหรือเวลาอะไรได้ดีกว่านี้นะครับเสียดายครับคะแนนที่ผมให้นะเอาไปแค่ ผมให้3แล้วกัน3เต็ม10ครับคือตรงนี้ต้องบอกว่าถ้าผมให้คะแนนต่ำกว่า5นี่คือผมไม่ชอบนะครับก็ขออภัยเป็นแฟนซีรีส์ด้วยนะครับที่ผมอาจจะบ่นเยอะไปนิดนึงนะฮะเห็นว่าเรตติ้งที่เกาหลียิ่งฉายยิ่งต่ำด้วยนะไม่รู้ว่าตอนจบเขาบ่นยังไงกันบ้างนะตรงนี้ขอแนะนำนิดนึงถ้าใครชอบหนังแนวมึนๆแนวเส้นเวลาแบบนี้ดู Dark เถอะมีคำอธิบาย มีทฤษฎีรองรับได้ดีกว่านี้เยอะ แล้วคุณจะรู้เลยว่าเรื่องนี้แม่งอะไรวะก็นั่นแหละครับจบแล้ว ก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยครับที่ donate มาเป็นกำลังใจ คลิปนี้นะครับมีคุณศิรพัฒน์มณีวิหก5 บาทผู้สนับสนุนรายใหญ่คุณมานนท์สาน้อย100 บาทครับ คุณยุทธกิจคงชัย10 บาทคุณพัฒนวัฒน์คงทวี50 บาทนี่ก็เยอะเลยนะครับคุณยุทธพลบัญญัตินพรัตน์9 บาทและก็คุณณัฐดนัยมาศโอสถ5 บาทครับก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่สนับสนุนเข้ามานะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่รีวิวเรื่องหน้าบ๊ายบาย